ต่อนนี้ไปก็ขบรรมดาท่านพุทธบริษัทกา์หลายตั้งใจที่ส่วนุสนีทางบุญญาตพลังนลรบุญใดที่พระเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็นแล้วนาโอกาสนี้พระเจ้าทั้งหลายพูาที่ส่วนุสนี แ่เจ bon, well, ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่เคยาแล้่เคยร่วงเกินมาแล้วใช่นก็ดีชก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีนก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายเจ้ากรรมในรงหายงมทนากษลงนกุี้ีขอจงอโหสิกรรมจงอโหสิกรรมให้แกข้าพเจ้าหข้าพเจ้า

พะยาโยมราชพระยาโยมราชขอเทพเจ้าทั้งหลายขอเทพเจ้าทั้งหลายพระยาโยมราชพระยาโยมราชจงโมทนาจงโมทนาส่วนกุศลนี้ส่วนกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้้าขของาพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดในครั้งนี้ด้วยเถิดและขอที่โสสนี ให้แก่ท่านทังหลยให้แก่ท่านนังหลยที่ร่วรับไปแล้วที่ร่วรับไปแล้วเสยความสุขอยูกดีเวสุขอยดีเยความทุกข์อยู่กดีเฉยาทกอยกดีญาติคนดีญาติคดี่ช่ญาติคนดีไม่ญาติคดีขอท่านนังไหลยขอท่านนัหลจงโมทนาจงโมทนารวบุนี้วบุตรนิได้รับประโยชน์ด ความสุขเส้นเดียวกับข้าพเจ้าเับข้าพเจ้าแจกพึงได้รับจกงได้รับนาการบัตรเดียนีนี้เธอผลบุญใดผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วไเพแล้วนโอกาสนี้าโอกาสผลบุญนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย พระเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงเสื่อมพระนิพพานในชาติปัจจุมบันนี้เถิดที่พระองมาสมมตธภโเขวาตังพระกวนตังอภิวาลีมี สวะควตาธมมโตูพกไวยตาธรรมโมอมังนะมะสามิัมมนีสามิสุปปติปันโนพคไวยตูสาวกสังโฆสังโคสาวกสังขังนะมามิััมนสาี